โรงเรียนคืออะไร คุณคาดหวังให้โรงเรียนมอบอะไรให้กับลูกๆของคุณ โรงเรียนที่โดดเด่นด้านวิชาการ โรงเรียนที่สร้างให้เด็กมีวุฒิภาวะ โรงเรียนที่สอนให้เด็กมีทั้ง ไอ คิว และ อี คิว หรือโรงเรียนที่สอนให้เด็กกล้าคิด กล้าแสดงออก ปรับตัว และอยู่รอดได้ท่ามกลางเทคโนโลยีใหม่ๆ เอ ไอ และความผันผวนในอนาคต การสร้างความเป็นเลิศเพียงด้านวิชาการอาจไม่เพียงพอ ด้วยกระบวนการ Leader in Me โดยบริษัท PacRim Education เรา transform โรงเรียนให้สร้างความเป็นผู้นำในตนเอง ให้เด็กมีความรับผิดชอบ มีทักษะชีวิต และสามารถนำตนเองสู่ความสำเร็จได้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมากระบวนการ Leader in Me ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงในโรงเรียนแล้วกว่า ห้าพัน แห่งใน ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก ผลการวิจัยในอเมริกาพบว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนมีทักษะและความเป็นผู้นำเพิ่มขึ้น อีกทั้งกระบวนการนี้ยังช่วยลดพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ เพิ่มพฤติกรรมบวก และเพิ่มผลคะแนนทางด้านวิชาการ Leader in Me มีพื้นฐานแนวคิดจาก Seven Habits หรือ เจ็ด อุปนิสัยสำหรับผู้มีประสิทธิผลสูง หลักการพัฒนาภาวะผู้นำที่ได้รับการยอมรับในองค์กรชั้นนำทั่วโลก เพื่อให้ครูและผู้ปกครอง เปิดมุมมองการศึกษาด้วย ห้า กรอบความคิดใหม่ที่แตกต่าง ผลักดัน และกระตุ้นพวกเขาให้เกิดภาวะผู้นำด้วยกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เขาค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของตนเอง Leader in Me จึงไม่ใช่แค่การอบรมบุคลากรครู แต่เป็นการเดินทางที่ช่วยสานสัมพันธ์ระหว่างนักเรียน โรงเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อให้เกิดโรงเรียนแห่งผู้นำที่ยั่งยืน ทั้งด้านภาวะผู้นำ วัฒนธรรม และวิชาการ เพื่อให้เกิดความสมดุลในการพัฒนาเด็กทั้งสามมิติ ในประเทศไทย Leader in Me ได้สร้างครูผู้นำการเปลี่ยนแปลง และนักเรียนที่มีภาวะผู้นำจำนวนมาก จนหลายโรงเรียนได้รับการยกย่องให้เป็น Lighthouse School หรือโรงเรียนต้นแบบผู้นำจากสถาบันระดับโลก Franklin Covey Education
มีโค้ชจากบริษัท PacRim เข้ามาช่วยแนะนำแล้วก็มีการตั้งคำถามให้คุณครูได้ reflect มองถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับนักเรียน ซึ่งคุณครูก็จะเห็นว่าเด็กของเรามีความกล้าแสดงออกมากขึ้น มีความเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงความคิดเห็นมากขึ้น
ฝั่งนี้จะเป็น Gantt chart action plan ของพวกเรามีอะไรบ้างครับ และตรงนี้จะสรุปผลว่างานสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ถ้าไม่สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะอะไร จะสำเร็จได้อย่างไร
มี proactive ครับ ต้องมีความมุ่งหมายแล้วก็ตั้งใจ แล้วก็ฟังคุณครูสอนครับ
ถ้าพ่อแม่เนี่ยเอ่อเรียนรู้เรื่องของ Seven Habits ตระหนักถึงความสำคัญในการที่จะเอามันมาใช้ในการอบรมลูก คุณแม่เชื่อนะคะว่าอนาคตของลูกเนี่ยลูกจะต้องเป็นคนดี แล้วจะต้องเป็นคนที่มีศักยภาพสูง และสามารถเอาศักยภาพนั้นเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในทางที่ถูกที่ควร
หากเราต้องการให้เด็กมีความกล้าคิด กล้าแสดงออก มีระเบียบวินัย รู้เป้าหมาย และสามารถสร้างประโยชน์ให้ส่วนรวม การค้นหาผู้นำในตัวเด็กต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ เราขอเชิญชวนให้คุณเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างโรงเรียนต้นแบบภาวะผู้นำแห่งใหม่ในประเทศไทย Leader in Me Developing Life Ready Leaders.